Pick a card ฉบับสั้น ข้อความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ คนที่เลือกไพ่ฝั่งนี้นะ อืม ถึงเวลาที่คุณต้องปล่อยวางกับสิ่งที่คุณคิดอยู่ตอนนี้แล้วนะคะ ปัญหาอะไรที่หนักอึ้งอยู่ตอนนี้ที่อยู่ในหัวคุณเนี่ย ณ ตอนนี้ท่านบอกให้คุณปล่อยวางและปล่อยมันไปได้แล้ว ทำอะไรไม่ได้นอกจากปล่อยวางนะคะ ต่อไปคนที่เลือกใบที่สองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่า อืม It's up to you มันขึ้นอยู่กับคุณนะ เรื่องที่คุณคิดอยู่ตอนนี้ ท่านบอกว่าไม่ต้องถามท่านเลย อยู่ที่คุณว่าคุณน่ะจะเอายังไงกับเรื่องนี้ คุณจะทำหรือไม่ทำ ตัดสินใจไม่ตัดสินใจได้หรือไม่ได้ อยู่ที่คุณเป็นหลักค่ะ และใบสุดท้ายนะคะ ใบนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่า ขอให้คุณเลือกที่จะให้อภัยนะคะ ในหัวคุณกับเรื่องที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ ท่านบอกว่าการให้อภัยหรืออภัยทานเป็นสิ่งที่คุณต้องทำณตอนนี้นะคะ เพื่อให้คุณมีพลังงานที่ดีที่สุดนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย